<laughs> ข้าไม่นึกเลยว่ากระต่ายฝีเท้าเร็วอย่างเจ้า จะต้องมาพบจุดจบที่น่าสมเพชเช่นนี้ <laughs>
สวัสดีค่ะสองสาว มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วค่ะวันนี้โหกำลังเล่นตุ๊กตากันอยู่ในห้องเลยค่ะนี่ <laughs> โอ้วันนี้ใส่เสื้อแมชกันอีกแล้วอะค่ะนี่เสื้อคอกระเช้าเด็กนะคะชุดไทยอเจ้าน่ารักมาก วันนี้สองสาวมีนิทานมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยนะไปฟังนิทานสนุกๆกันเลยค่ะเพื่อนๆไปกันเลย
มาที่เรื่องแรกของวันนี้กันนะคะ นั่นก็คือเรื่องแม่นกับกาละครั้งหนึ่ง
งู
ณ ป่าใหญ่ มีเม่นตัวหนึ่งบังเอิญเดินผ่านมาเห็นงูนอนขดอยู่ที่ปากเข้าโพรง มันจึงได้เอ่ยถามเจ้างูไปว่า เจ้างูเจ้างู นี่โพรงของเจ้าเหรอช่างน่าอยู่เสียจริงนะ งูได้ตอบกลับไปว่า ใช่แล้วใช่แล้ว โพรงของข้าเองเป็นที่ที่แสนวิเศษภายในก็มีเพียงพี่น้องข้าอาศัยอยู่ด้วยกันหลายตัว เมื่อแม่นได้ฟังเช่นนั้นมันจึงขออนุญาตงูเข้าไปเยี่ยมชมภายในโพรง ข้าขอเข้าไปชมในโพรงของเจ้าได้หรือไม่ข้าอยากเข้าไปเหลือเกิน เจ้างูก็จึงตอบตกลงไป ได้สิได้สิเข้าไปได้เลย เมื่อแม่นเข้าไปสำรวจในโพรงงูเรียบร้อย มันก็ถึงกับชอบใจอยากจะยึดโพรงนี้เป็นที่อยู่ของมัน โอ้โห โพรงของเจ้างูนี่ช่างใหญ่โตน่าอยู่เสียจริงข้าอยากจะได้เป็นโพรงของข้าแล้วสิ <laughs> เจ้าแม่นคิดในใจ เป็นเช่นนั้นแล้วมันจึงไม่ยอมออกจากโพรงเสียทีจนงูที่อยู่ภายในโพรงพูดขึ้นมาว่า เจ้าแม่นเจ้าควรจะออกจากโพรงของพวกข้าไปได้แล้วนะ แต่คำตอบที่ได้จากเจ้าเม่นนั้นมันช่างน่าโมโหยิ่งนัก ไม่ละข้าตัดสินใจแล้วข้าจะอยู่ในโพรงนี้ถ้าพวกเจ้าไม่พอใจก็ย้ายออกไปที่อื่นเสีย <laughs> ทันทีที่มันพูดจบ มันก็ม้วนตัวกลมพร้อมกับสะบัดขนอันแหลมคมเหล่างูก็กลัวว่าจะถูกขนของเม่นทิ่มแทงเอามันจึงต้องจำใจย้ายพากันออกไปหาโพรงใหม่อยู่ โอ้โอ้โอ๊ยข้าเจ็บข้าเจ็บ ข้าออกไปก็ได้ เจ้าอยากจะอยู่ก็อยู่ไปเสีย ฮ่าในที่สุดก็เป็นไปตามแผนของข้านะ <laughs> เจ้าเม่นจอมเจ้าเล่ห์ยึดโพรงของงูเป็นที่อยู่ของมันได้อย่างเรียบร้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ปล่อยให้ศัตรูเข้าบ้านย่อมจะพบเจอกับความเดือดร้อนอยู่เสมอ จบไปแล้วค่ะนิทานเรื่องแรกเด็กๆสนุกเลยนะคะวันนี้เริ่มต้นก็สนุกเลยนะเป็นเพราะเจ้างูค่ะใจดีให้เจ้าแม่นนะเข้าไปดูโพรงนะสุดท้ายเมื่อเจ้าแม่นถูกใจนะคะก็ยึดเอาไว้เป็นบ้านของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะแหมเจ้าเล่ห์จริงๆนะคะเจ้าแม่นเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องนกกระจอกกับกระต่ายป่า กาลครั้งหนึ่งณป่าอันกว้างใหญ่เป็นที่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิด รวมถึงเหล่านกอินทรีที่วันนี้มันกำลังออกหาอาหารกันอย่างเช่นทุกวัน ในขณะนั้นเองเจ้านกอินทรีตัวหนึ่งก็ได้เหลือบไปเห็นกระต่ายป่าตัวหนึ่งเข้า นั่นกระต่ายป่าอาหารของข้ามาแล้วต้องลงไปจับซะเดี๋ยวนี้นะ ไม่รอช้ามันก็บินโฉบลงไปจับกระต่ายป่าตัวนั้นไว้ พุบชุบโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้ากระต่ายป่าร้องเสียงหลงขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีความช่วยเหลือใดๆมีเสียงนกกระจอกตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆระแวกนั้นหัวเราะเยาะกระต่ายป่าแล้วพูดขึ้นว่า <laughs> ข้าไม่นึกเลยว่ากระต่ายฝีเท้าเร็วอย่างเจ้าจะต้องมาพบจุดจบที่น่าสมเพชเช่นนี้ <laughs> แต่ทันทีที่เจ้านกกระจอกพูดจบ นกอินทรีอีกตัวหนึ่งที่กำลังเฝ้าดูอยู่ก็โผล่ลงมาจับเจ้านกกระจอกอย่างรวดเร็วเช่นกัน พุบชุบ ช่วยด้วยช่วยด้วยปล่อยข้านะปล่อยข้า เจ้านกกระจอกตัวเล็กๆจึงตกอยู่ในกรงเล็บอันคมของเจ้านกอินทรีเช่นกันกับกระต่ายป่า กระต่ายป่าจึงได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อครู่นั้นเจ้ายังหัวเราะเยาะเย้ยในความโชคร้ายของข้าอยู่เลยตอนนี้เจ้าเองก็มีสภาพไม่แตกต่างไปจากข้านักหรอกเจ้านกกระจอก ในที่สุดทั้งนกกระจอกและกระต่ายป่าก็ต้องตกไปเป็นอาหารของเหล่านกอินทรีในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงอย่าเยาะเย้ยในเคราะห์กรรมของผู้อื่นเพราะเราอาจจะพบจุดจบเช่นเดียวกันโถช่างน่าสงสารกระต่ายป่ายิ่งนักนะคะเด็กๆดูสิโดนจับไปยังถูกนกกระจอกนั้นหัวเราะเยาะเย้ยอีกนะคะเด็กๆจำไว้นะอย่าได้ไปหัวเราะเยาะในเคราะห์กรรมของผู้อื่นนะคะเราควรเห็นอกเห็นใจผู้อื่นซึ่งกันและกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องมดงานกับดักแด้ กาลครั้งหนึ่งณป่าแห่งหนึ่ง มีเหล่ามดงานกำลังเดินหาอาหารตามปกติเช่นทุกวันด้วยความขยันขันแข็ง ไปพวกเราวันนี้เราไปหาอาหารให้ได้เยอะๆนะ ไปไปไป พวกมันต่างสามัคคีในการออกหาอาหารเช่นทุกวัน พวกมันต่างก็เดินเรียงแถวกันไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งจนพบกับดักแด้ตัวหนึ่งเข้า เหล่ามดงานจึงคุยกันว่า ดูเจ้าดักแด้ตัวนี้สิ วันๆได้แต่นอนนิ่งๆ ไม่เห็นทำประโยชน์อะไรเลย มดงานตัวหนึ่งเห็นด้วยจึงพูดขึ้นว่า ใช่ใช่ข้าก็รู้สึกสงสารเจ้ายิ่งนักนะ ที่ต้องนอนขดอยู่แต่ในเปลือกแห้งๆเนี่ย เหล่ามดงานต่างพากันดูถูกและหัวเราะเยาะดักแด้ ขณะที่ดักแด้ไม่พูดหรือตอบโต้อะไรเลย เหล่ามดงานจึงเดินหน้าหาอาหารต่อไป หลายวันต่อมา เหล่ามดงานก็เดินทางมาหาอาหารยังต้นไม้ใหญ่ต้นนี้อีกครั้ง และพบเพียงเปลือกแห้งๆของดักแด้ที่ลอกคราบเอาไว้ ทันใดนั้นเอง ผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่งก็บินมา แล้วจึงเอ่ยทักทายเหล่ามดงานว่า สวัสดีเจ้ามดงาน ข้าแสนจะเวทนาพวกเจ้าเสียจริงๆ ขณะที่พวกเจ้าต้องถูกใช้งานอย่างหนักเหมือนกับทาส แต่ข้าได้สนุกเพลิดเพลินอยู่กับการดื่มน้ำหวานจากดอกไม้แสนสวย เมื่อผีเสื้อพูดจบก็บินจากไป เมื่อได้ยินเช่นนั้น เหล่ามดงานทั้งหลายก็อดนึกอิจฉาผีเสื้อไม่ได้ ที่ได้โบยบินอย่างสวยงามมีอิสระ ได้ดูดน้ำหวานจากดอกไม้ คิดคิดดูแล้ว มดเหล่านี้ก็ทำงานหนักอย่างที่ผีเสื้อได้ว่าไว้จริงๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรตัดสินคุณค่าของผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก
เป็นยังไงคะเด็กๆนิทานจบแล้วสนุกไหมคะลูก เดี๋ยวรอบหน้านะแม่จะมาเล่านิทานสนุกๆแบบนี้ให้ฟังอีกเนาะกับเพื่อนๆเนาะแบ่งปันกันฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สองสาวต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ